สวัสดีครับอยู่กับช่อง Gun Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับยาย
ปลากระพง
สามรส
สามรสจ้ะ
ปลากระพงตัวใหญ่ๆ
นี่ปลากระพงสามรสอ้าว
มี
ชูรสรสดี
ชูรสกับรสดี
น้ำมะขาม
น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
พริก
กระเทียม
พริกสับกับกระเทียมสับ
น้ำปลา
น้ำมัน
น้ำแล้วก็มีน้ำมันด้วยนะใส่กระทะแล้วเดี๋ยวเราจะทอดปลากัน
โอเคเราไปทอดปลากันเลยนะโอเคไหมพี่เพื่อน
เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนก่อน
ปลานี่เราซับ เรากระดาษทิชชู่ซับให้มัน
อันนั้นแล้ว
แห้งๆนะลูกมันจะได้ทอดง่ายๆหน่อยโอเคปะ
ครับ
ใหญ่มากไหมลูกใหญ่กว่าหน้าหนูไหมลองสิ
หนูว่าหนูดูแล้วนะว่ามันไม่มีก้างอ่ะ ไม่ค่อยมีก้างมันมีแต่ตรงเนี้ย เนี่ย
กินได้ลูกเดี๋ยวยายทำ
มันก็มีเหมือนกันแต่ลูก
โอเค
เดี๋ยวทดสอบนิดนึง
โอเคไหม
ทดสอบก่อนเลยครับคุณยาย
เราจะทอดปลาแล้วนะ
เราจะเอา
หาที่กระบังก่อน
แอบไปลูกแอบก่อน เดี๋ยวยายก็เอา ครับ โอเค
โอ
โอ้โหพี่เฟิร์น
้
จานใหญ่มาก
โอ้ไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่
เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอานี้มาสิเอาอะไรนะเนี่ย โอเค
ไฟมันเป็นไง
มีพริกเกาะที่ตาน้องด้วย นะพริก
ปลาสดๆ1 กิโลกว่า
ไฟมันเร่งไม่ขึ้นเลยนะ
เหมือนแบบ
โอเคเราจะทอดปลากันเนาะ
สีเหลืองทองเลยแม่ตรงกลางมันอะ สีเหลืองทองเลย โอ้
เอาน้ำปลาใส่
ปลาเราเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะทำอะไรกันลูก น้ำราดใช่ไหม
น้ำราด
น้ำราด
น้ำมะขาม
สามรส อันนี้มันเป็นสามรสได้ยังไง
นี่ไงลูกเดี๋ยวเอาต้องน้ำปลาอีกอย่างนึงลูก
สองรส
นี่ไงครับรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มไงลูก สามรสไหมรสเผ็ด
สี่รส
เดี๋ยวน้องเฟิร์นเอา น้ำปลาให้ยาย
อีกจุดอย่าลืมใส่ให้เลย
ใส่เลย เยอะๆหน่อยจ้ะ
ประมาณ30จุดจุดยาวๆนะ
ครับ
จูด จูดจูด
อีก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 
อืม
อีกสองสามจุด เพราะน้ำปลาอันนี้มันไม่ค่อยเค็ม โอเค
หนูจะกินน้ำเปล่าไหม เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าไหมครับ
นี่แล้วก็
นิดหน่อยเดี๋ยวนิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยวค่อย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 
อ๋อ
โอเค แล้วก็เอาชูรส
ทำให้มันงวด ชูรสกับรสด
รสดีนั่นแหละอยู่ด้วยกันแล้วลูกมาเลยอันนี้เราก็ใช้เดือดก่อน
ี ปรุงรสด้วยอะไรนะครับพี่ปืน ชูรสกับ
ชูรสกับรสดี
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ที่
เอาไม่ติด
ไม่ใช่ครับ แก๊สหมดครับ ทุลักทุเลนิดหน่อยปลาก็เลย สวยงามตามท้องเรื่อง
ปลาน่ากินมาก
นะ ไหน
เตรียมมานะ
โอเคเดี๋ยวให้ยายช่วยปรุงรสก่อนลูก
เอาเอาพริกไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไอ้นั้นมา
เอา
เอาน้ำก่อน
ลูก
ช้อนมาละลายน้ำก่อน ฮะเอาช้อนมาละลายน้ำ
เอานะ
กระเทียมใส่ก่อนนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อน
ยังเอาน้ำปลาใส่มาใส่ก่อน
น้ำปลาเท่าไหร่นะครับยาย
น้ำปลายังไม่เค็มลูก
ฮะ
มันยังไม่เค็มลูก
ครับเอคีจุดครับ
สามจุด
สามชุดแล้ว
เทหยุดก่อนครับไม่พอ ยังไม่เค็มเราก็ใส่ใหม่
กินน้ำปลาเต็มที่เลย
เดี๋ยวเราต้องเคี่ยวก่อน
มาก็ได้นะ
ต่อไปก็เคี่ยวให้มัน งวด
น้ำก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขยับมัน กลิ่นหอมมาก รอไว้เนาะ
อือหือ
รอให้เดือด
รอยมันงวดๆให้มันน้อยอะไรนะแล้วก็น้อยลงไป
ละลาย
ให้เดือดมันเหนียวๆก่อน
เนี่ยอะไรนี่ อันนี้คนครับ
ยายลองชิมหน่อยดิ
ใช่ไหม อะไรใส่
เอา น้ำปลาอีกนิดนึง
โอเคครับ
อืม นี่เกินมายายใส่อีก ยายยังจะปริมาณรู้อ้าวโอเคละ ทีนี้ก็จะปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆ ทำอย่างยายอะลูก
ยายแล้วยายจะไปไหนต่อ
ยายอยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้ใส่เลยเนาะจะได้งวดไปพร้อมกันนะ อันนี้คือ
ใส่พร้อมๆกันเลยนะ
อ่ะ
เตรียม
เลยเขี่ยเลยเขี่ยเลย อืม สีเริ่มจะเป็นปลาเผา
น่ากินอ่ะ
โอเค
พร้อมจะราดกันหรือยัง
ยัง
ยังต้องให้น้ำมันงวดก่อน
มันงวดกันหรอก
ให้มันเหนียวเหนียวก่อน
งั้นหนูไป หนูรอ
ครับ
วนไปทางนี้ได้ไหม
ขี้เถ้าขึ้นมาแล้ว
เป็นพวกน้องอีกแล้ว
หืม
มาดูกันเต็มเลย
อะไรแบบ
มาดูกันเต็มเลย
ใส่ไม่ได้
มองจริงนะแม่มองตลอดเลยอะ
ก็หนูไม่เลี้ยงอาหารน้อง
เอาปลาใส่ไปสักนิดนึง หน้าปลา ตะโขง โอ้
โอเค
อีกนิดนึง
เฮ้ยอันนี้หนูคิดว่าเสียงน่าจะแบบดี มีก้างนิดนึง
หนูต้องอะไรอ่ะ
แต่ต้องหาก้างให้หนู
จบ
ตอนนี้เครื่องบินบินผ่านเราไป
อืม
ตอนนี้ยังหาไม่เจอ นั่นไงเจอแล้ว เจอแล้ว
อืม
เครื่องบิน เครื่องบินบินผ่านบ้านเราด้วย
อืม
โอเคนะยายนะ
โอเค
หายไปแล้ว
จะราดแล้ว อืม
ลาดเลยครับ
อืม
ช่ำๆเลยอ่ะ
อืม น่ากินมาก
เอาให้หมดแล้วยาย
หมดที่ เดี๋ยวใส่ตรงหัวหน่อย
ท้องด้วยท้องด้วยท้องด้วย
ต้องหางอ่ะ
ท้อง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 
โอเค
เอาเลยพี่ปืนเรามากินกันเลย
ก็เมนูนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเป็นหน้าตาแบบนี้เลย
น่ากินมาก
มาเริ่มกินกันเลย
ปลากระพงสามรส
โอเค อืมโอเค
เราเกิดเหตุอุบิเหตุนิดหน่อยปลาก็เลยไม่ค่อยสวย เพราะว่าอะไรนะ แก๊สเราหมด
แก๊สหมด โอ้กรอบมาก
อู้กรอบ เดี๋ยวยายตักให้ไหม
เดี๋ยวยายจะแยกก้างให้นะคะเพราะหนูแยกก้างไม่เก่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำราดสิลูก
ไหน น้ำตรงนี้น้ำตรงนี้ราด อืม
ลองสิลองดูสิ
เอ้ากินได้เลยลูก
มีแมลงวันมีหลายอันมากเลย
ลองดู
ครับนี่ไงเอาเลยเอาเลยลูก
มัน มี
ตรงไหนนี่
ไม่มีตรงนั้นน่ะ
ดูละดูกันละ
เป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีก้างเลยลูกหนูก็ดูสิลูกเออ
ไม่มี จากสายตา
มากะน่าจะกรอบไปหมดอะ
นี่อุ้ย เต็มเต็มโอ้โหเสียงกรอบมากเลย
ถึงปลาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็รสชาติ
เออ
อร่อยนะ
อย่าบูลลี่น้อง
เราเปลี่ยน
อืม
กระทะ เปลี่ยนเตาสามครั้ง
กล้าประมาณนี้
อืม
เพราะว่าปลามันตัว
หย่อน
ใหญ่เกินไป
ใหญ่มาก
วัดปลาเทียบกับหน้า
อืม
เท่ากับสองหน้าหนูเท่ากับหนึ่งตัวปลา
รสชาติ อย่างที่ใจคิดเลยเปรี้ยวหวานเค็มหน่อย
เผ็ดด้วย
เผ็ดนิดหน่อย
ดูเหมือนว่าลมจะแรง ตอนนี้
ฝนจะตก
พวกหนูต้องรีบไปเตะบอล
ๆนี่น้ำจิ้มอยู่กลางน้ำราดอยู่กลางนะ
เยอะเห็นไหม
ไม่มี ลองเทสส่วนนี้กัน
อืม
กรอบมาก
อ้าว จานนี้ก็อร่อย ขนาดต้นตีนเป็ดยังนั้นเลยอะ ยังเอียงเลยอะแม่
เหรอ แสดงว่าลูกมาเยอะลูก
หนูไม่เคยกินนะอันเนี่ย
นะ
จริง ปลากระพงก้างเยอะไหมอะ
ไม่ค่อยเยอะอ่ะ
โอ้โหลองดูสิ อร่อย
อืม
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรดี ตั้งในนี่ไง
ปลากระพงสามรสลูก
ตั้งใน
ปลากระพงทอดสามรส
โอ้
แต่หนูเคยกินปลากระพง
เขาน้ำปลาเหรอ
ทอดน้ำปลาแม่เคยทำให้หนูกิน ระหว่างเรามาแก้มือ
ยายเคยทำให้แม่กิน
ทีหลังเรามาแก้มือใหม่ปลากระพงทอดน้ำปลา
ทำไม
จะทำแล่ปลาให้สวยกว่านี้นิดนึง
ทำไมอะ
ฮะ
ทำไม
ก็จะแก้มือใหม่ไง
จากตอนไหนอะ
หัดรอมีปลากระพงก่อน โอเคไหมถ้าหนูชอบกินนะปลากระพงทอดน้ำปลา ทอดน้ำปลาแล้วก็เอาทำน้ำยำมะม่วงด้วย ทำน้ำยำมะม่วงอร่อย ใส่ถั่ว ก็คล้ายๆกันแต่อีกรสชาตินึงเนาะยายเนาะ
อืม มันก็ไปคนละรสชาติ
อันนี้ก็คือจะหวานๆเค็มๆแล้วก็มีน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ
ขนาดใส่น้ำปลาเยอะยังไม่ค่อยเค็ม
ไม่เค็มเลยเพราะเราใส่หวานนะตัดหวานนี่
เรามีหลายอย่างนะมีเปรี้ยวอีก มีหวานอีก
อันที่แรกที่หนูใส่ไปคือ น้ำมะขาม
เอาน้ำอีกไหมเอาไหมเอาน้ำไหม
ไม่เป็นไรยายแค่คำสองคำนี่ก็หมดแล้วนะ
เดี๋ยว โอ้ เรากินข้าวกันหมดชามเลยแป๊บเดียว
มันเป็นฝีมือแม่แล้วแม่จ้องมองตอนน้าจ้องมองว่าอร่อยไหม
ไม่ใช่แม่จะจ้องไว้ไม่
จ้องว่าจะเอาส่วนไหน
จ้องว่าลูกกับยายจะกินกันหมดไหม จะเหลือไว้ให้แม่ไหม
หนูเดาส่วนที่แม่ชอบว่าคืออันนี้แถวๆตรงนี้ รวมถึงตรงนี้ไหนลองแหวกดู ขอแหวกดูก่อนนะครับ
อืม
เพื่อความแน่ใจชัวร์ ใช่ไหมน่ะ
อืม
ไม่ใช่
แป้งเหรอไม่ใช่
อิ่มแล้วครับ
อืม หมดชามแล้วครับ
ยาวไหม รั้วต้นไม้ทุกอย่างโยกหมดเลย
อืม
เหมือนกำลังเต้นกันอยู่
บอก
แม่เนาะต้นสนเล็กอะตั้งแต่ซื้อมาต้นประมาณเท่านี้แหละนะ
อืม
โตมาสูง2 เมตร
ตัวโตกว่าหนูอีกเหรอ
ตามไม่ทันแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากไปสำหรับเมนู ปลากระพงสามรส ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
ทอดได้กรอบมาก
ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Gun Channel นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อุ้ยลมเย็นมาก
อืม